ค่ะค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคน ค่ะ วันนี้นะคะก็มาต่อนะคะในเรื่องของอาการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบเบิกใช้แล้วก็วัตถุดิบคงเหลือนะคะ เราเรียนกันไปแล้วสองวิธีนะคะคือวิธี Simple Average Weight Average นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นวิธี First in First out หรือว่า FIFO นะคะเข้าก่อนออกก่อนนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเกิดนำเสนอกันนะค่ะยังเป็นเรื่องของการบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบอยู่นะคะ ก็ยังคงเป็นโจทย์เดิมนะคะ โจทย์หนึ่งของเราเนี่ยมันทำได้หาได้ทุกๆอย่างเลยเนาะยังเป็นโจทย์เดิมอยู่นะคะ พวกเรายังมีโจทย์อยู่ในมืออยู่แล้วนะคะวิธีที่สามนะคะ FIFO เนาะแบบ periodic นะคะ ก็จะมีสองแบบแบบ periodic แล้วก็ perpetual นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบ periodic นะคะคำว่า FIFO first in first out หมายถึงของที่เข้ามาก่อน เราก็จะขายออกไปก่อน อย่างที่เราเคยพูดกันไว้แล้วนะคะ อย่างเช่นพวกร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่าร้านขายของชำอย่างเนี้ยสินค้าที่จะหมดอายุก่อน มันจะเข้ามาก่อนถูกไหมคะ แล้วก็เขาก็จะพยายามขายออกไปก่อนนะคะ ถ้าเราเดินดูตามในเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าโลตัสก็ได้นะคะ เราจะเห็นว่าสินค้าที่จะหมดอายุก่อนจะอยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือเขาใช้วิธีการเรียงสินค้าแบบเข้าก่อนออกก่อนเนาะอ่ะทีนี้ถ้าเป็นแบบ periodic นะคะคำนวณหาวัตถุดิบคงเหลือ ให้หาจากล่างขึ้นบนนะคะ จากโจทย์เมื่อสักครู่นี้ให้หาจากด้านล่างขึ้นบนนะคะ ให้ดูเฉพาะคำว่าซื้อนะคะ ถ้าจากโจทย์ของเราเราหยิบโจทย์ขึ้นมาดูพร้อมพร้อมกับครูเลยนะคะ จากล่างขึ้นบนนะคะ เราจะเห็นว่าในวันที่ ยี่สิบห้า ของเราอะค่ะ มันจะเป็นเบิก ซึ่งเราไม่นับ เราจะนับเฉพาะซื้อใช่ไหมคะ ทีนี้วัตถุดิบคงเหลือที่เราคำนวณกันได้อะค่ะ เหลือก็คือ หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็เบิกใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยใช่ไหมคะ ทีนี้ของเหลือของเราเราก็จะเริ่มจากล่างสุดนะคะ ที่คำว่าซื้อคือวันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบ เราซื้อมาทั้งสิ้น ยี่สิบ หน่วยนะคะ ต้นทุนต่อหน่วยของเราหน่วยละ ห้า บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท เราบอกว่าเราเหลือ หนึ่งร้อย หน่วยใช่ไหมคะ วันที่ ยี่สิบ มี ยี่สิบ หน่วยแล้วขาดอีกกี่หน่วย ขาดอีก แปดสิบ เพราะฉะนั้น แปดสิบ เราก็ไล่ค่ะ ไล่ขึ้นไปต่อนะคะ จะเห็นคำว่าซื้ออีกทีนึงจากโจทย์ของเราก็คือวันที่ สิบ เนาะ วันที่ สิบ อะ เราซื้อมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อย หน่วย แต่ถ้าเราเอามา หนึ่งร้อย มันจะเกินถูกไหมคะ เพราะว่าของเหลือของเราอะค่ะ วัตถุดิบคงเหลือของเราเนี่ยจะเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยหน่วยนะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูทำตัวชี้ให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดเจนนะ อ่ะ โอเคเนาะ วัตถุดิบของเราเหลือร้อยหน่วย เรามีของวันที่ยี่สิบและยี่สิบหน่วยนะคะ ไล่ขึ้นมาเนาะ จากล่างขึ้นบนนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่สิบเนี่ย มันมีร้อยหน่วยก็จริง แต่เราเอามาไม่หมด เราก็จะเอามาแค่แปดสิบหน่วยนะคะ หน่วยละห้าบาทก็เป็นเงินสี่ร้อยบาท เพราะฉะนั้นรวมค่ะ ร้อยหน่วยเห็นไหมคะ เป็นเงินห้าร้อยบาท เรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบคงเหลือของเราจำนวนหนึ่งร้อยหน่วยตามวิธีเข้าก่อนออกก่อนเป็นเงินห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปหาวัตถุดิบเบิกใช้นะคะ ถ้าของเหลือเนี่ยเราจะหาจากล่างขึ้นบนนะคะ แต่ถ้าของที่ใช้ก็คือของที่ไหนมาก่อนจะออกไปก่อนถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะหาจากบนลงล่างนะคะ โดยเริ่มจากยอดยกมาถ้ามีแล้วก็ยอดซื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไล่จากวันที่หนึ่งเลยนะคะ วัตถุดิบเบิกใช้อะค่ะ เราเบิกใช้ไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไล่จากวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเรามียอดยกมาอยู่ห้าสิบหน่วยก็เอามาได้หมดเลยนะคะ หน่วยละห้าบาทก็เป็นเงินสองร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปวันที่ห้าค่ะมีซื้ออีก วันที่ห้าซื้อมาห้าสิบหน่วย ห้าสิบบวกห้าสิบ ตรงนี้ห้าสิบ แล้วก็บวกที่ซื้อเข้ามาอีกห้าสิบ ก็ยังไม่เกินร้อยยี่นะคะ ยังไม่เกินเราก็เอามาหมดเลยนะคะ หน่วยละหกบาท โอเค ต่อไปของวันที่สิบค่ะ วันที่สิบอะค่ะ มันมีทั้งสิ้นร้อยหน่วย แต่ตอนนี้เราขาดกี่หน่วยคะ เราขาดยี่สิบหน่วยนะคะ อ่า หน่วยละห้าบาทเนาะ ก็เป็นเงินหนึ่งร้อยบาท ตรงนี้ขอโทษทีนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องขีดเส้นเนาะ ว่าขีดเส้นตรงยี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารวมปุ๊บ ก็คือร้อยยี่สิบหน่วยนะคะ วัตถุดิบเบิกใช้ร้อยยี่สิบหน่วยรวมร้อยยี่สิบหน่วยนะคะ เป็นเงินกี่บาท เป็นเงินหกร้อยห้าสิบบาท อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธี periodic นะคะ จะหาวัตถุดิบ เอ่อ จะหาวัตถุดิบคงเหลือ ให้หาจากล่างขึ้นบนนะคะ หมายหาจากล่างขึ้นบน แต่ถ้าจะหาวัตถุดิบเบิกใช้จากบนลงล่าง ไม่ว่าจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างนะคะ เราก็จะดูจากคำว่าซื้อเป็นหลักนะคะ จะดูจากคำว่าซื้ออย่างเดียวเลย แล้วเราก็ไล่เลขให้ได้กับจำนวนที่เราตั้งเอาไว้นะคะ อ่า ไล่เลขเอาไว้ งงไหม ไม่น่างงเนาะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็น สามจุดสอง นะคะ อันนี้เป็นแบบ perpetual perpetual ก็มีตารางเหมือนเดิมนะคะ มีวันเดือนปี มีช่องซื้อช่องเบิกจ่าย แล้วก็ช่องคงเหลือเหมือนเดิมนะ อ่ะวิธีการทำยังไงนะคะ เรามาดูวันแรกก่อน วันที่หนึ่งนะคะ เป็นยอดยกมาใช่ไหมคะ ก็แปะไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ไปใส่ช่องคงเหลือ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะ ต่อไปวันที่ห้าซื้อเพิ่ม ซื้อมากี่หน่วย ซื้อมาห้าสิบหน่วย หน่วยละหกบาท เป็นเงินสามร้อยใช่ไหมคะ ทีนี้พอคงเหลือค่ะ วิธีการเราจะจับปริมาณมารวมกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้นทุนต่อหน่วยไม่เท่ากัน แล้วเราไม่มีการคำนวณต้นทุนใหม่ ไม่เหมือนกับวิธีเอ่อเวทหรือว่าวิธี simple นะคะ อันนี้เราจะต้องใช้ต้นทุนต่อหน่วยของใครของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดึงห้าสิบบาทลงมาก่อนนะคะ ดึงห้าสิบบาทลงมานะคะห้าสิบบาทแรกลงมาก่อน แล้วก็มาเอาห้าสิบที่ซื้อเพิ่มนะคะ มาใส่เห็นไหม นะคะ อันนี้ห้าสิบแรกนี่คือห้าสิบของเดิมเห็นไหมคะ เราไม่รวมนะคะ แล้วก็เอาของใหม่มาต่อท้ายอ่ะ ต่อมาวันที่สิบซื้อเข้ามาอีกนะคะ ซื้อมาอีกร้อยหน่วยหน่วยละหกบาทค่ะ เป็นเงินห้าร้อยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นะคะ ตรงคงเหลือเราก็จะนำคงเหลือของเดิมมามาก่อนเห็นไหมคะห้าสิบ ห้า สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบ หก สามร้อย แล้วถึงจะนำอันใหม่เนี่ยค่ะมาต่อค่ะ หนึ่งร้อยห้า แล้วก็ห้าร้อย เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ วันที่สิบห้า วันที่สิบห้าเป็นการเบิกนะคะ ทีนี้เราต้องไปดูการเบิกก่อน เราเบิกวันที่สิบห้าค่ะ สามสิบหน่วย นะคะ เราเบิกวันที่สิบห้า สามสิบหน่วย ทีนี้สามสิบหน่วยเนี่ย เราก็จะต้องไปใช้เบิกของวันที่หนึ่ง นะคะ ของวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งต้นทุนต่อหน่วยหน่วยละห้าบาทนะคะ ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเวลาที่คงเหลือค่ะ ของวันที่หนึ่งอะค่ะ ยอดมันมีทั้งหมดห้าสิบใช่ไหมคะ โดนเอาออกไปแล้วสามสิบอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือยี่สิบ ยี่สิบหน่วยหน่วยละห้าบาทก็เป็นเงินหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนตัวอื่นค่ะเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ตัวอื่นเหมือนเดิมค่ะ เอามาปกติไหมคะ เข้าก่อนออกก่อนอันไหนที่อยู่ก่อนเราจะเอาออกไปก่อนนะคะ ตอนนี้เหลือยี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อย ทีนี้ต่อไปวันที่สิบแปดค่ะ วันที่สิบแปดก็เบิกอีกนะคะ แต่ทีนี้วันที่สิบแปดเนี่ยมันเบิกทั้งสิ้นสามสิบหน่วยใช่ไหม ของครั้งแรกที่เราเหลือเนี่ยค่ะ เราต้องเอาออกไปก่อน ทีนี้ครั้งแรกมันไม่พอสามสิบถูกไหมคะ เราก็เอามาแค่ยี่สิบก่อน ยี่สิบหน่วยหน่วยละห้าบาท ขาดอีกกี่หน่วยถึงจะครบสามสิบขาดอีกสิบหน่วยเราก็จะมาเอาตรงนี้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นจะเอาตรงนี้สิบหน่วยค่ะหน่วยละหกบาท เป็นเงินหกสิบดังนั้นของเหลือ อันนี้คือหมดแล้วถูกไหมคะอ่ะของเหลือก็คือห้าสิบเอาออกไปสิบเหลือเท่าไหร่ เหลือสี่สิบหน่วยค่ะหน่วยละหกบาท นะคะแล้วก็หนึ่งร้อยก็ยังเหลือปกติหนึ่งร้อยหน่วยหน่วยละห้าบาท จะเป็นลักษณะนี้นะคะไหนมาก่อนเอาออกไปก่อนนะคะถ้าเอาไม่พอก็ไปเอาครั้งต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันที่ยี่สิบค่ะซื้อเพิ่มอ่ะซื้อเพิ่มไม่มีปัญหาค่ะเราก็ไล่ใส่มาเนาะยกยอดของเดิมมาก่อนสี่สิบ หก สองร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้า ห้าร้อยแล้วก็ต่อด้วยยี่สิบนะคะเอายอดใหม่ตรงนี้ค่ะมาต่อ เสร็จแล้วนะคะวันที่ ยี่สิบห้ามีการเบิกเนาะ ทีนี้ยี่สิบห้าเบิกทั้งสิ้นหกสิบหน่วยตรงนี้เราจะลงหกสิบหน่วยเลยไม่ได้ นะคะเพราะว่าเข้าก่อนออกก่อนเราต้องเอาตัวบนออกไปก่อนถูกไหมคะก็ต้องเอาสี่สิบหน่วยออกไปก่อนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็มาเอาตรงนี้ต่อค่ะ นะคะเราเบิกหกสิบใช่ไหมเอามาแล้วสี่สิบเหลือเท่าไหร่อีกยี่สิบ หน่วยละห้า นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หมดละ ทีนี้หนึ่งร้อยออกไปยี่สิบเหลือเท่าไหร่เหลือแปดสิบ แปดสิบหน่วยหน่วยละห้าเห็นไหมคะต้นทุนต่อหน่วยไม่ต้องคำนวณใหม่เลยนะคะแค่ดึงของออกไปเฉยๆนะคะแล้วก็ยี่สิบก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะคะรวมเบิกใช้ไปเท่านี้นะคะแล้วก็คงเหลือ รวมเบิกใช้หมายถึงรวมทั้งหมดนะคะตั้งแต่สไลด์แรกมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเป็นเงินหกร้อยห้าสิบส่วนของเหลือหนูต้องนับที่สไลด์นี้อย่างเดียวนะคะของเหลือก็คือสุดท้ายเนี่ยแปดสิบกับยี่สิบก็คือหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ช่วงตรงนี้บวกกันก็เป็นห้าร้อย นะคะ อ่าอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะคะวันนี้เนาะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะเราเรียนในเรื่องของวิธีเข้าก่อนออกก่อนสินค้าตัวไหนหรือวัตถุดิบตัวไหนที่เข้ามาก่อนเราก็จะนำออกไปก่อนนะคะเวลามีการเบิกทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของวิธี perpetual นะคะ เอาออกพอไหมถ้าไม่พอก็มาดูของครั้งต่อไปส่วนต้นทุนต่อหน่วยก็ปกติอะค่ะเอาของครั้งไหนออกก็ใช้ต้นทุนตัวนั้นนะคะแล้วก็นักเรียนก็ลองไปทบทวนดูนะคะแล้วเดี๋ยว จะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยแล้วก็ลองฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะทั้งสองวิธีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ